คลิปนี้ไม่ใช่คลิปพาดูโลหะธรรมดา แต่โลหะแผ่นนี้คือเหล็กที่ตัดมาจากตัวถังของรถ GE เอ็น ดี ห้า หรือ Dash เจ็ด นั่นเอง จริงๆ เขาจะมี สอง แบบด้วยกันเนาะ แต่อย่างแผ่นนี้ก็คือแผ่นที่ตัดมาจากตัวถังบริเวณด้านนอก ถ้าเป็นแผ่นที่มาจากด้านในจะเป็นสีเทา Dash เจ็ด หรือ เอ็น ดี ห้า เป็นรถจักรที่นำเข้ามาใช้งานในการรถไฟจีนเมื่อยุค เจ็ดสิบ สังเกตดีๆ อันนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้โดยกลุ่มคนรักรถไฟ โดยกลุ่มคนรักรถไฟที่เห็นความสำคัญของวัสดุล้ำค่าเหล่านี้ก็จะมีการนำมาช่วยกันรักษาเอาไว้ โลหะชิ้นนี้เป็นของรถจักร Dash เจ็ด เบอร์ ศูนย์สามสี่เก้า ซึ่งเป็น Dash เจ็ด เจนที่ สอง รถคันนี้ผลิตที่สหรัฐอเมริกาและนำเข้ามาใช้งานในการรถไฟจีน โดยชุดที่อยู่กับเราเป็นชุดสุดท้ายบนโลกแล้วที่ยังมีจำหน่าย ราคาก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทต่อชิ้น เพจชื่อ เรียวแฟน สระเอรอเรือสระอียอยักษ์วอแหวนสระแอฟอฟันนอนหนู มีร้านค้าใน Lazada และ Shopee ด้วยนะครับ